สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านวิถีเรียงไว้ทุกท่านทุกคนครับพบกันที่เขาคือเดิมครับพี่น้องครับเป็นบรรยากาศสดๆนะครับพี่น้องครับ วันนี้เราได้เดินทางมาที่วัดบ้านพะเนานะครับพี่น้องครับตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษ จะมาขอโชคขอลาภตำเล่าคำโค้งตามแนวทางเพื่อนบ้านนะครับพี่น้องครับ วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกับ ปู่ขาวเฮานะครับพี่น้องครับ ไปกับแสงทองพารวยนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับแสงทองพารวยครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้าน channel นะคะ กับวิธีเรียบง่ายเนาะค่ะมื้อนี้เฮากาสิมาจุดธูปนะคะ ขอโชคขอลาภอยู่ที่ศาลปู่ขาวเนาะค่ะ วัดป่าบ้านพะเนาตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษเนาะค่ะพี่น้องคะเฮากาสิมาขอโชคขอลาภปู่เนาะค่ะ ค่ะ หลังจากงวดที่แล้วเนาะเฮาก็จุดธูปได้หกหนึ่งหนึ่งเนาะเฉียดไปอีก ค่ะ
ก็ถือว่าพลาดไปเนาะ
ถือว่าผ่านไปเนาะค่ะพี่น้องคะ
มาขอแก้มือ
ค่ะงวดนี้เฮาก็มาแก้มือนะคะให้ เอฟ ซี เนาะค่ะ ค่ะ
ปู่ขาวเราจับให้สามตัวตรงๆ
แม่นค่ะงวดวันจันทร์นี้เนาะยี่สิบแปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องคะ
ครับพี่น้องครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราตามกันไปเลยเนาะค่ะ ค่ะ
สาธุสาธุ
โอ้จับครั้งแรกได้เก้าเลย
หืม
ต้องจับหลายรอบ
โอเคกันที่ตันไปในกันเด้อ
สาธุ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ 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 มื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทาง แม่นางธรณี อ่า ปู่ขาวที่อยู่สถานที่ตรงนี้นะคะ ลูกมาขออนุญาต ขอโชคขอลาภ จุดธูปลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อที่อ่า หาแนวทางตัวเลข ไปฝากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ก็ให้บารมีปู่ช่วยเปิดโชคเปิดลาภ เปิดการเงินการงาน สาธุ เสียเลยเนาะ สาธุ ขอบารมีปู่ขาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้เนาะค่ะ ขอให้เลขธูปที่อยู่ในมือของลูกนี้ แตกสามตัวตรงๆชัดๆลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะค่ะ ขอบารมีปู่ดลบันดาลเด้อค่ะ ให้เฮงๆให้ตัวเลขนี่ชัดเจนสามตัวแตก สาธุ
เป็นยังไงเนาะวันนี้
งวดนี้แสงทองพารวยมาแก้มือแล้วค่ะพี่น้องค่ะงวดวันศุกร์เขาพลาดไปเนาะ ปู่ให้หนึ่งหนึ่งออกหนึ่งสี่นะคะพี่น้องค่ะ
ครับ
ค่ะงวดนี้ก็เลยมาแก้มือให้กับ เอฟ ซี เนาะค่ะให้กับท่านผู้ชมเนาะค่ะที่เขามารับชมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาขอบารมีปู่คือเก่าเนาะค่ะ ให้ปู่เพิ่นเปิดโชคเปิดลาภเนาะค่ะ ให้กับพี่น้องที่ได้เห็น ที่ได้เขามารับชมคลิปนี้เนาะค่ะ
ครับ
ขอให้ปู่ ให้ตัวเลขในธูปแตกสามตัวตรงๆเด้อค่ะปู่ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นได้มีเงินมีทองใส่เนาะ ในครอบครัวทุกมื้อกับเศรษฐกิจบ้านเมืองเฮาก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะค่ะพี่น้องเฮาก็มาหวังเพิ่งบารมีปู่เนาะค่ะ
ครับ
ปู่เพิ่นฮู้แจ้งเห็นจริงเนาะ
ครับ
ค่ะ
ให้เขาเจ็ดเป็นงวดคือตั้งที่ผ่านๆมาเนาะ
แม่นค่ะ ค่ะให้เพิ่นซาเพิ่นลือเนาะ
ครับ
ค่ะ พอปู่ก็มีชื่อเสียงดังไปทั่วประเทศนะคะพี่น้องค่ะ
ครับทั่วโลกทั่วประเทศไทย
แล้วก็ แม่นค่ะปู่ขาวมันใจดีเนาะเพิ่นมักซอยเหลือพี่น้องนะคะลูกหลานเนาะค่ะ
ครับ
ที่ศรัทธาเนาะ ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเรารอลุ้นเลขธูปไปด้วยกันเนาะค่ะพี่น้อง
ครับ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวดูด้วยกันครับ
ค่ะ
นะครับลุ้นตัวที่สองตัวแรกไปด้วยกัน
อืม
น่าจะเป็น
โผล่มาแล้ว ไม่สองก็สามเนาะเด้อปู่ลูกหลานมาเพิ่งบุญบารมีปู่ได้ลูกหลานบ่ได้มารบกวนปู่นะคะ
ขอจบขอลาบ
ลูกหลานมาขอโชคขอลาภปู่ปู่ก็อย่าทักอย่าทวงได้ลูกหลานมาดีเนาะ
อืม
ค่ะลูกหลานศรัทธาปู่ลูกหลานจะได้มาขอโชคขอลาภกับปู่อันใดที่ลูกหลานเฮ็ดบ่ดีบ่งามก็ให้ปู่อ่ายกโทษให้อภัยเนาะแล้วลูกหลานก็บ่ฮู้
ตัวแรกน่าจะเป็นสองเนาะ
สองค่ะชัดเจนโอ้เลขสวยเนาะสุขใสเด้อปู่เด้อบ่เอาข้างหน้าข้างหลังเอาสามตัวตรงๆได้ลาวพัฒนาข้ามโขงเพื่อนบ้านเฮานี่ล่ะ
ครับแนวทางเพื่อนบ้าน
แม่นงวดวันที่ยี่สิบแปดออกเวลาสองทุ่มครึ่ง
มีระดับปูจับไซเลย
แม่นเวลานั้นปู่จับใส่เลยเด้
เขากำลังโคลี่โคลี่จับ
อ <laughs> แม่น
ล็อกไปเลย
ล็อกไว้เลยเด้อ
อืมให้ปูล็อกไว้เลย
จับล็อกซะเลยสามตัวตรงเนาะ
ครับ
ปู่ก็อยากกินข้าวละซองบ่เบิ่งบ่เห็นผู้ใดมาซื้อข้าวละซองมาให้ปู่เลย
งาน
ปู่ต้อง
เขาสามตัวตรงๆสองตัวตรงๆก็
แม่น สองโตก็สิให้ซื้อข้าวละซองมาถวายปู่นะ
<laughs> ตัวเลขสวยเนาะ
อืมดลบันดาลเด้อให้มีโชคมีลาภ
ปูแบบ ปูให้แบบใจเย็นมากเลย
แม่น
ไม่บ่เร็วนะ
ค่อยไปเรื่อยๆสามตัวแตกเด้อปู่
หอยซ้ำตัวแตกเด้อปูเอ้ยมันก็จะมีเงินซื้อน้ำมันน้ำมันลงให้ลงหน้านี่
อืม แม่น <laughs> ใกล้จะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วได้
เกิดเกิดสิเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าแล้ว
น้ำมองน้ำมันจ้างรถไถก็ยังพันได้มีอยู่
โอ้ท่านนี้อยู่ที่นี่ก็
<laughs>
พิจารณาเนาะ
แม่นถูกพอชัดเจนเนาะ
โอ้ ชัดเจนปูให้แบบใจเย็นๆมากเลยแบบไปเรื่อยๆเนาะ
อืม อืม
เอาเลยศูนย์บ่
บ่ศูนย์กับหกเขียนแล้วบ่
อื
สอง
สองศูนย์ว่ะ
แม่น
แต่ถือว่าเลขงามเลยเพราะแสงในถูกนี่หรอวะ
อืม บ่ต้องไปซื้อทางอื่นดอก
อืม
พวกเขาเนี่ยไว้อย่างไรเนาะ
อืมภูเขาเนี่ยก็สุดยอดแล้ว
สุดยอดแล้ว
รอเลย ดูแล้ว
อืม ภูเขานี่เขียนแปดศอกนำ
ที่สอง
เออเดี๋ยวสิได้ปัง
อืม
คือมัน กุดมาสู่กิน
อืม
โอ้ยตัวเด็กเนาะ
อืมชัดเจนเนาะ
ใสขาวพื้น เขาใสสะอาดมาก
แม่นชัดเจนเลยเนาะ
อืมชัดเจนแห้ง
ตัวที่สองน่าจะเป็นศูนย์
ศูนย์เนาะ
ยังอาจจะเป็นเก่าก็ได้ด้วยเนี่ย
<laughs> อย่าเพิ่ง ใจเย็น
ดิน
<laughs>
มีของจริงเลย
โอ้โหไปหายใจเย็นๆ
อืม
มาวันนี้มาให้ใจห้อนนะ
ต้องรีบร้อน
อืม
เนี่ย
พอเป็นหายแล้วก็ต้องไปเอาทั้งอื่นมา แต่มีความศรัทธากับเพิ่นเชื่อถือเพิ่นก็ต้อง
ใจเย็นเนาะ
ใจเย็น คือให้เองเนาะ
โอ้งามงามงาม
ไม่ใจร้อน
บอกใน ทูบเล่มนี้ละ
สองศูนย์สองเก้า
แม่นสองศูนย์
ศูนย์เนาะ ที่เป็นศูนย์ชัดเจน ศูนย์
แมนศูนย์
อืม ศูนย์
ครับพี่น้องครับลุ้นตัวที่สามไปด้วยกัน ยังต้องมารู้ว่า ตัวที่สามนี่เป็นยัง
เลขสามแล้วมาเลขสาม
สามบ่
<laughs> ศูนย์สาม
ลุ้นตัวที่สามครับพี่น้องครับ
บอกนะสองศูนย์ศูนย์
มันเนี่ยนะ
เป็นไปได้หมดแล้วสูง
เนาะ อืม
ไม่หัก อีกมันเป็นไปได้หมด
หุ่น หุ่นหาบ่ ห้าหล่นตัวที่สามไม่ได้ใครเลย
ศูนย์สามมาคักดี
หืม
สามบอก
สามบ่
บ่ฮู้แล้ว
กันมาแล้วชัดเจนอยู่
ขอน้ำปูเด้อปู
ไปให้มาน้อยโอ้ย
ใหม่วะเนาะ
ทำไมดีนี่
จุดใหม่ดิ
เห็นสมบัติ
เทียนจุดไหมเทียน ต่อเทียนต่อเทียน ซึมกันมาพี่เบิด
อืม
น้ำหงเนาะ
น้ำโหงน้ำท่วม
ที่จะได้มันมันจะโมโห เปียก
เรียกมาอยู่เนาะ
ไม้ ปูไห้คือเก่าหั่นล่ะ
แม่น ไว้จะได้ปูเอ้ย
หุ่นซึมกันไปกับเพิ่งเบิดเลย
อืม
เอาละบ่ให้
นี่ให้ยังงามเลย
เป็นบ่เนาะ
เห็น
อ๋อตัวใดเนาะลองเลย
สองบ่ สองบ่สองก็สาม แน่นอน
ใหม่บ่ล่ะ นี่นา อาจจะเป็น
สามนั่นล่ะนั่น
ตายในคอยเสียงต้องพูดด้วยสรุปตัวเลขให้ ให้ฟังหน่อยครับผม
ค่ะนี่เราก็สิมาสรุปตัวเลขเนาะค่ะที่เราจุดธูปขอโชคปู่ขาวเนาะค่ะว่าเราจุดได้ตัวใดเนาะค่ะพี่น้องคะเราจุดได้สองศูนย์สามเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าตัวสุดท้ายนี่ อ่าธูปเพิ่นบ่ใหม่เนาะ แต่มันเป็นหัวคล้ายๆเลขสามเนาะค่ะเราก็ได้จับใส่ค่ะเป็นสามเนาะค่ะคันว่าเป็นสามก็เป็นสองนี่แหละค่ะพี่น้องคะเราก็ตัดออกมาเป็นศูนย์สอง
สามศูนย์แล้วก็สองสามแล้วค่ะหรือไอ้ฝากอีกตัวหนึ่งก็คือสองสองนะคะพี่น้องค่ะค่ะค่ะพี่น้องมากพี่น้องกระจัดเนาะค่ะพี่น้อง
อืม ครับ
ค่ะแคปนะคะแคปค่ะ
ครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณแทงตองฟาโร่นะครับพี่น้องครับที่มา
ค่ะ ค่ะ
ในตั้งจุดธูปเสียงไทายจุดธูปมงคลขอปู่ขาว
ค่ะ
ตำเล่าคำโค้งวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพี่น้องครับแล้วก็ขอให้
ค่ะ
เอฟ ซี ขาดบ่ได้คือ เอฟ ซี เนาะที่ว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตาม
แม่ค่ะ ค่ะ
เข้าไปเพื่อเป็นแนวทางนะครับพี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แม่นค่ะ
แต่ขอให้เฮงๆปังๆเด้อ
ค่ะงวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะค่ะฝากขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม เฮงปังๆครับ